ไวๆดิ ขยับถูกแล้ว
เอาบุ้ยไป
ก้าวมาเตะไวๆเลย
อ้วน
ยืนดิเอา ปับปับสองที ปับ
เฮ้ย
ปับยืนดี
เป็นมวยวัน
ต่อย
ยอดมวยดีกว่า
ปับปับและโอ้โห
เก่งกับพี่ปุ้ย
แรงๆปับปับเอา ปับยืนดีๆเอาแทง
นี่
ปับเอาละเตะ ปับแล้วก็ไปตั้งมวย
กินอย่างเดียว
ถีบตอนนี้ดูถีบซ้าย
ไม่ที่ขี่มะม่วน
ปั๊มปั๊มเว้นปั๊มนี่ดูตอนนี้ถีบขาซ้ายถีบพอลงปั๊บแทงปั๊บแล้วเตะเอาถีบ ปั๊บเอาแทง ปั๊บแล้วเตะปั๊บแล้วไปตั้งมวยยืน สไลด์ไปสอนสไลด์ไปเอา ปั๊บแรงๆนี่สไลด์ไปเอา เอาปั๊บสองที ปั๊บปั๊บดูตอนนี้จะออกข้างแล้ว ปั๊บปั๊บเอาปั๊บ ยืนที่นี่ ยืนขานั่นน่ะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บดี ปั๊บ